สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนไปล่องแม่น้ำโขงกันนะคะ พี่อ้อมีภารกิจสำหรับวันนี้ก็คือ จะนำอัฐิของบรรพบุรุษ ซึ่งก็มีทั้งของตายาย แล้วก็พ่อกับแม่ของพี่อ้อไปลอยอังคารกันค่ะ ความจริงแล้วตากับยายเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่พี่อ้อยังเล็กๆเลยนะคะ ซึ่งก็นานมากแล้วหลายสิบปีมากเลยนะคะ แล้วพ่อกับแม่ของพี่อ้อก็ได้เสียชีวิตไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว แต่ด้วยประเพณีของครอบครัวเราที่มีมาตั้งแต่โบราณ นิยมที่จะเก็บเถ้าอัฐิเอาไว้ที่บ้าน เพื่อให้ลูกหลานได้กราบไหว้และรำลึกถึงบรรพบุรุษ พอมาถึงตอนนี้พี่อ้อก็คิดว่าจะไม่ยึดติดอะไรอีกแล้วนะคะ เพราะกลัวว่าถ้าหมดรุ่นของเราแล้วเนี่ย ลูกหลานรุ่นต่อไปจะไม่มีเวลามาดูแลให้ ก็เลยคิดว่าจะนำอัฐิของบรรพบุรุษที่เก็บเอาไว้ที่บ้านเนี่ยไปลอยอังคาร ก็จะได้หมดห่วงนะคะ การลอยอังคารเป็นสิ่งที่เราจะทำให้กับผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อส่งดวงวิญญาณของท่านให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี และมีความสงบร่มเย็น เราจะลอยอังคารที่แม่น้ำหรือว่าทะเลก็ได้ เพราะมีความเชื่อว่าร่างกายของมนุษย์เกิดจากการรวมตัวของธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ เมื่อร่างกายแตกดับ ก็ควรให้กลับไปสู่สภาพเดิมตามธรรมชาติ โดยธาตุน้ำเป็นหนึ่งในธาตุหลักที่มีลักษณะเย็นสงบและชุ่มชื่น นอกจากนี้ น้ำก็ยังเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับสรรพสิ่งทุกสิ่งบนโลก ก็เลยมีความเชื่อกันว่าเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับให้ไปสู่สุคติหรือภพภูมิที่ดีที่มีความสงบร่มเย็น ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับสายน้ำที่มีความชุ่มเย็นนั่นเองนะคะ วันนี้ก็นอกจากที่เราจะมาลอยอังคารกันแล้วนะคะ เราก็มานั่งเรือล่องเรือริมแม่น้ำโขงกันนะคะ เพื่อที่จะชมบรรยากาศธรรมชาติสองฝั่ง ซึ่งฝั่งทางด้านนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็นฝั่งประเทศลาวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขา ซึ่งก็ดูเขียวชอุ่ม เพราะว่าวันที่มาเนี่ยก็อยู่ในช่วงหน้าฝนพอดีนะคะ
ต้องใส่ชูชีพด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าแม่น้ำโขงนี่แบบโอ้โห กว้างใหญ่มากเลยอะ <laughs> วันนี้เราก็ไปลอยอังคารกันนะคะ เอาอัฐิของบรรพบุรุษไปลอยอังคารกันค่ะ
พอเรามาถึงบริเวณกลางแม่น้ำ คนขับเรือเขาก็จอดเรือเพื่อที่ให้เราทำพิธีลอยอังคารกันนะคะ เขาก็ให้เราทำการขอขมาพระแม่คงคา แล้วก็บอกกล่าวแม่ย่านางเรือ บอกว่าเราจะนำอัฐิมาลอยอังคารนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการจุดธูป1ดอก แล้วก็ ขอขมานะคะ แล้วก็ให้เราอธิษฐานนะคะว่าขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ ไปสู่ชาติภพที่ดีนะคะ ก่อนหน้าที่เราจะนำอัฐิมาลอยอังคาร พี่อ้อก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงจะนำเถ้าอัฐิของท่านมาลอยอังคารในวันนี้ค่ะ เราลงเรือกันที่แก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย หลังจากที่เราออกมาจากบริเวณท่าเทียบเรือแล้วนะคะ พอมาถึงกลางแม่น้ำ เขาก็ให้เราทำพิธีลอยอังคารได้เลยค่ะ ค่าเช่าเรือเพื่อที่จะมาลอยอังคารเนี่ยก็ เหมาลำนะคะ 800 บาท ก็ใช้เวลาประมาณ ไปกลับเนี่ยก็ประมาณเกือบ1ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราลอยอังคารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็พาเราล่องเรือชมบรรยากาศอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็กลับนะคะ พาเรากลับไปยังท่าเรือบริเวณแก่งคุดคู้เหมือนเดิม ซึ่งตอนแรกที่นั่งเรือเนี่ยพี่อ้อก็แอบหวาดเสียวเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ แต่ว่าคนที่ขับเรือเนี่ยเขาขับเรือได้นิ่มมากนะคะ แล้วก็ขับเรือได้อย่างแบบชำนาญน่ะ จนเรามั่นใจว่า เอานะ <laughs> ยังไงก็คงไม่ล่มแน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ยเขาก็จะมีชูชีพให้นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการ ทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นมาอีกนิดนึง โดยที่เราก็ไม่ต้องกลัวมากนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการลอยอังคารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็กลับมาถึงท่าเรือที่แก่งคุดคู้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ